ไม่แพ้กันแน่นอน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมคลิปกันได้เลย เปิดมาณที่หอศิลป์แห่งหนึ่งที่มีข่าวลือกันว่ามีชุดเกราะโบราณสามารถเดินได้ในตอนกลางคืน ซึ่งรันที่อยากไปเที่ยวหอศิลป์จึงใช้กำลังบังคับโคนันและโมริไปด้วย ขณะที่รันกำลังดูภาพวาดนั้นอยู่ ก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดคุยกับรัน เขาก็คือ โอ จี ไอ เป็นผู้จัดการของหอศิลป์และผู้ดูแลหอศิลปะก็มีอยู่สองคน คุโบตะและอิจิมะซึ่งคุโบตะเป็นคนไม่อยากดูแลและรักษาหอศิลป์นี้สักเท่าไหร่ และเคยแอบขโมยภาพวาดไปขายอีก และแล้วเจ้าของหอศิลป์ก็มา เขาชื่อมานากะ เป็นเจ้าของหอศิลป์คนใหม่ และในอีกสิบวัน มานากะจะทุบหอศิลป์ทิ้งเพื่อสร้างเป็นโรงแรม ซึ่งเจ้าของหอศิลป์เก่านั้นเกิดการล้มละลาย เขาเลยขายหอศิลป์แห่งนี้ให้มานากะ โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องรักษาหอศิลป์นี้ไว้ แต่มานากะพอซื้อไป เขากลับไม่รักษาสัญญา และจะทำลายหอศิลป์นี้เพื่อทำเป็นโรงแรมทันที ขณะที่รันและโมริเดินไปอยู่นั้น ก็ได้ไปเจอห้องหนึ่งที่ติดป้ายว่าห้ามเข้า รันเลยไปดูห้องอื่นก่อนจนตกเย็น และแล้วห้องที่ปิดอยู่ในตอนแรกก็ได้เปิดออก และป้ายห้ามเข้านั้นก็ได้หายไป โมริและรันก็ได้เข้าไปดู ซึ่งเป็นห้องของนรกอเวจี ซึ่งจะมีภาพวาดของปีศาจต่างๆ และแล้วรันก็ไปหยุดตรงภาพวาดที่ใหญ่มาก ภาพนั้นชื่ออาญาสวรรค์ ซึ่งเป็นภาพอัศวินที่จัดการปีศาจ และแล้วรันก็ไปพบศพของมานากะที่ถูกดาบเสียบไว้กับกำแพง ก็ตัดมาที่สารวัตรโคงูเระที่มาที่เกิดเหตุ ซึ่งมาเจอกับโมริอีกเช่นเคย ซึ่งทุกคนในหอศิลป์ก็บอกว่าไม่มีใครเห็นคนร้ายเลย และบังเอิญในห้องนั้นก็มีกล้องวงจรปิดอยู่ สารวัตรและโมริก็เลยไปดู และเรื่องที่น่าสยดสยองก็ได้เกิดขึ้น ซึ่งชุดเกราะที่อยู่ในห้องนรกอเวจีที่ยืนอยู่นั้น ได้เป็นคนที่ทำร้ายมานากะ และฟันมานากะไปสองที ก่อนที่จะเสียหลัก และอัศวินตัวนั้นก็ได้เสียบมานากะไว้กับกำแพงอย่างน่าสยดสยอง ซึ่งฉากที่ตายก็เหมือนกับภาพวาดอาญาสวรรค์ที่อยู่ในห้องเลย ซึ่งเวลาฆาตกรรมต้องอยู่ในช่วงตอนเย็น สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งในช่วงนั้นก็คือตอนที่ป้ายห้ามเข้าวางอยู่นั่นเอง ซึ่งคนร้ายต้องเป็นคนในหอศิลป์นี้แน่ๆ เพราะรู้ทั้งภาพวาดอาญาสวรรค์และสามารถเอาป้ายห้ามเข้าไปตั้งไว้ได้ ขณะที่คนร้ายเสียหลักและพุ่งมาข้างหน้า ก็ดูเหมือนกับมานากะหยิบกระดาษอะไรบางอย่าง และปากกาที่อยู่บนโต๊ะและเขียนอะไรลงไป เมื่อรันและสารวัตรไปดูที่มือของมานากะ และก็มีกระดาษอยู่จริงๆ ซึ่งในนั้นก็เขียนว่าคุวาตะ สารวัตรเลยถามว่าเวลาที่ฆาตกรรมนั้นคุวาตะอยู่ที่ไหน คุวาตะก็บอกว่าเขาทำงานอยู่คนเดียว ซึ่งไม่มีใครเป็นพยานให้เขา และคุวาตะก็ถูกเป็นผู้ต้องสงสัย และแรงจูงใจที่คุวาตะจะฆ่ามานากะก็คือ มานากะเรียกค่าเสียหายจากคุวาตะที่แอบเอาภาพวาดไปขายนั่นเอง และแล้วโคนันก็เจอปากกาที่เป็นของหอศิลป์ที่ปิดปลายปากกาไว้อยู่ ซึ่งปากกาแท่งนั้นก็ใช้ได้ปกติ ซึ่งโคนันก็สงสัยว่าคนอย่างคุโบตะที่ไม่รักงานศิลปะทำไมต้องจัดฉากการตายให้เหมือนกับภาพวาดด้วยล่ะ โคนันจึงไปห้องวงจรปิดอีกครั้งเพื่อดูกล้องวงจรปิดอีกรอบ และเห็นสีหน้าของมานากะตอนที่หยิบกระดาษ เหมือนเขาจะตกใจอะไรบางอย่าง และรู้ว่าตอนที่มานากะทิ้งปากกาไป เขาไม่ได้ปิดปากกาไว้ แต่ทำไมปากกาที่เจอถึงปิดเรียบร้อย โคนันเลยไปดูที่กระดาษของผู้ตายที่ถือไว้ ซึ่งมีรอยเหมือนขีดฆ่าอะไรบางอย่าง และแล้วก็เจอชุดเกราะที่เปื้อนเลือดที่อยู่ในล็อกเกอร์ของคุโบตะ แต่ชุดเกราะที่เปื้อนเลือดนั้นก็เป็นแค่ของเลียนแบบ และศิลปะในที่เกิดเหตุทั้งหมด ก็ไม่มีอันไหนเปื้อนเลือดเลยแม้แต่อันเดียว ซึ่งดูเหมือนจะได้ถูกย้ายไปก่อนที่จะเกิดเหตุ โคนันเลยคิดได้ว่าคนที่จะทำได้ก็คือ โอ จี ไอ ผู้จัดการนั่นเอง แต่โคนันไม่มีหลักฐาน โคนันเลยต้องหาแผนให้ โอ จี ไอ นั้นจนมุมให้ได้ ขณะที่คุโบตะกำลังโดนจับ โคนันเลยตะโกนออกมาว่าเขาปวดฉี่ และถามทางจากผู้จัดการ ซึ่งโคนันที่แกล้งจำทางไม่ได้ จึงขอให้ผู้จัดการเขียนแผนที่ทางไปห้องน้ำให้ ขณะที่ผู้จัดการกำลังเขียนแผนที่นั้นก็ได้หยุดชะงักไป และโคนันก็ได้บอกว่าทำไมคุณลุงไม่เขียนลงไปล่ะ หรือว่าคุณลุงรู้อยู่แล้วว่าปากกานั้นมันเขียนไม่ออก และทั้งๆที่รู้ว่าปากกามันเขียนไม่ออก และทำไมยังเก็บอยู่ไว้อีก ทำให้ทุกคนคิดได้ว่าข้อความที่อยู่บนกระดาษนั้นอาจเป็นของปลอม และรอยที่ขีดฆ่าก็คือรอยปากกาที่เขียนไม่ออกนั่นเอง ซึ่งชื่อโคโบตะที่อยู่บนกระดาษก็คือชื่อที่คนร้ายเขียนไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่งคุณมานากะที่พยายามลบชื่อออก แต่ปากกามันเขียนไม่ติด จึงทำให้กล้องวงจรปิดเกิดภาพที่มานากะพยายามเขียนชื่อใครลงไปนั่นเอง และคนร้ายก็เอาปากกาที่เขียนติดมาสลับในตอนที่ชุลมุนและเจอศพนั่นเอง เพื่อให้คิดว่าคุณมานากะเป็นคนเขียนชื่อของคุโบตะลงไป แต่ดันลืมเปิดปากกาทิ้งไว้ และคนร้ายก็คือคนที่มีปากกาที่เขียนไม่ติดนั่นเอง ซึ่งผู้จัดการ โอ จี ไอ ก็ได้สารภาพออกมาทั้งหมด ซึ่งทุกอย่างที่เขาทำนั้นได้คำนวณไว้แล้ว ทั้งปากกาและกระดาษ และข่าวลือที่มีชุดเกราะเดินในตอนกลางคืน ก็คือผู้จัดการที่ซ้อมฉากฆาตกรรมนั่นเอง ซึ่งผู้จัดการก็รักหอศิลป์มาก และเขาไม่อยากให้ใครมาทำลายศิลปะที่เหมือนกับลูกของเขา และอยากลงโทษคุโบตะที่เขาแอบเอาผ้าไปขาย และเขาก็ได้แซวโคนันว่าไม่ปวดฉี่แล้วหรอ และแล้วหอศิลป์นี้ก็ไม่ถูกทำลาย เพราะเจ้าของได้ตายลงไปแล้ว ตัดภาพมาณหอพักที่หนึ่ง ซึ่งชายคนนี้กำลังรื้อข้าวของในห้องกระจัดกระจาย ขณะที่ชายอีกคนกำลังแปรงฟันอยู่ ซึ่งดูเหมือนทั้งสองจะพักอยู่ในห้องนี้และเป็นเพื่อนกัน และชายที่รื้อเสื้อผ้าก็ได้ยิงชายแปรงฟันจนเสียชีวิต และเอาเงินและวิ่งออกจากห้องไป และเขาก็ได้ทิ้งทั้งชุดและปืนลงน้ำ ตัดภาพมาที่งานเทศกาลที่จุดไฟตัวอักษรบนภูเขา ซึ่งจะจุดเพื่อขอพรในทุกๆปี และแล้วชายที่เป็นฆาตกรก็ได้วิ่งมาพร้อมกับกล้องถ่ายรูป แล้วขอให้รันถ่ายรูปพร้อมกับตัวอักษรที่อยู่บนภูเขา ซึ่งเขาเป็นนักเขียนชื่อดัง และเขาให้รันถ่ายรูปให้หลายๆรูป ขณะนั้นเอง โยโกมิโซะที่เป็นตำรวจประจำจังหวัดไซตามะ ก็ได้มาหาซาซาอิที่เป็นฆาตกร เพื่อสอบถามเรื่องของอิมาทาเกะที่ถูกฆ่าตาย ตัดภาพมาที่ห้องเกิดเหตุ ซึ่งหมวดโยโกมิโซะก็ให้ความร่วมมือกับโมริ เพราะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโมริเลย ที่คลี่คลายคดีในหลายคดีได้ เมื่อสำรวจดูแล้วก็พบว่าตังและของมีค่าในห้องนี้นั้นหายไป โมริจึงคิดว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ เพราะห้องก็โดนรื้อจนกระจัดกระจาย และโมริก็ได้สันนิษฐานว่าคงมีใครมาเคาะประตู เมื่ออิมาทาเกะเปิดประตูก็ถูกยิงทันที ซึ่งหมวดโยโกมิโซะที่ยังไม่มั่นใจก็คิดว่าคุณซาซาอิอาจเป็นคนร้ายก็ได้ และจัดฉากการตายขึ้น ซึ่งซาซาอิที่ปฏิเสธก็ได้บอกว่าเขามีหลักฐานและพยาน เพราะตอนที่ผู้ตายถูกฆ่าเขาอยู่ในงานเทศกาล แต่โมริก็บอกว่าตอนที่ไปเจอคุณซาซาอิงานนั้นก็ใกล้เลิกแล้ว แล้วซาซาอิก็บอกว่าเขาไปตั้งแต่งานเปิด และเขาก็ยื่นกล้องถ่ายรูป ซึ่งในนี้มีรูปที่ยืนยันว่าเขาอยู่ในงานตั้งแต่แรกจริงๆ เมื่อล้างรูปออกมาก็มีรูปที่รันถ่าย และก็มีรูปที่มีตัวอักษรคำแรก ซึ่งก็แปลว่าเขาต้องอยู่ตั้งแต่งานเริ่มถึงจะถ่ายรูปนี้ได้ เพราะที่เกิดเหตุกับงานเทศกาลต้องใช้เวลามากกว่า สี่สิบ นาที ถ้าคุณซาซาอิก่อเหตุจริงๆ เขาจะไม่สามารถถ่ายรูปนี้ได้แน่นอน ทำให้ซาซาอิหลุดจากผู้ต้องสงสัย ซึ่งซาซาอิก็มั่นใจมากว่าคงไม่มีใครทำอะไรเขาได้แน่ เพราะแผนของเขานั้นสมบูรณ์แบบ ซึ่งโคนันก็รู้ว่าซาซาอินั้นคือคนร้าย เลยหาหลักฐานต่อ และนึกถึงตอนที่เจอกับซาซาอิเป็นครั้งแรกที่ขอให้รันถ่ายรูปให้และขณะนั้นเองที่ซาซาอิกำลังจะกลับเพราะเขาหลุดพ้นจากผู้ต้องสงสัยแล้วซึ่งโคนันที่ดูรูปภาพทั้งหมดอีกครั้งก็รู้ถึงแผนการทั้งหมดของซาซาอิเขาจึงยิงเข็มยาสลบใส่โมริและเลียนเสียงโมริและบอกว่าคนที่ฆ่าอิมาทาเกะก็คือคุณซาซาอิ และบอกว่าผู้ตายถูกยิงตายขณะที่แปรงฟัน ซึ่งปกติคนที่แปรงฟันจนฟองเต็มปากคงไม่เปิดประตูไปรับคนแปลกหน้าที่เคาะประตูหรอกและสภาพในห้องที่ผู้ร้ายยิงผู้ตายและรีบออกจากห้องไปทันทีจะเอาเวลาที่ไหนมารื้อห้องให้รกแบบนี้ได้ นอกจากจงใจรื้อห้องให้ดูเหมือนการฆ่าชิงทรัพย์และค่อยฆ่าผู้ตายแต่ซาซาอิก็ยังยืนยันหลักฐานจากภาพถ่ายที่เขามีซึ่งโมริก็อธิบายว่ารูปที่เป็นหลักฐานนั้นเป็นรูปจากปีที่แล้วที่ถ่ายเก็บไว้ซึ่งทำให้เหมือนว่าอยู่ในงานและใส่ชุดให้เหมือนกันก็จะทำให้เหมือนว่าถ่ายในวันเดียวกันซึ่งหลักฐานก็มีอยู่ในรูปนั่นเองซึ่งก็คือข้อมือของซาซาอิที่เป็นรอยข้อมือของนาฬิกาซึ่งรอยนาฬิกาจากปีนี้ทำให้รู้ว่ารูปทั้งสองใบนั้นเป็นรูปคนละปี ซึ่งซาซาอิที่จนมุมก็ยอมรับว่าเขาฆ่าอิมาทาเกะเพราะเขาจะได้เป็นนักเขียนชื่อดังแทนอิมาทาเกะที่โดนแย่งตำแหน่งไปและงานที่อิมาทาเกะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักเขียนชื่อดังก็เป็นผลงานของซาซาอิ ต่อมาหลังจากโคนันกลับจากโรงเรียนก็ได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าสำนักงานโมริ เธอชื่ออาคางิเรียวโกะซึ่งเธอมาตามหาแฟนที่หายไป ก็คือคุโดชินิจิทำให้ทุกคนตกใจ ซึ่งเธอก็บอกว่าคบกับชินิจิถึงขั้นจูบกัน ทำให้รันโมโหอย่างมากแต่แล้วก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาพอดี ซึ่งด็อกเตอร์อากาสะโทรมาหาโคนันและโคนันก็รับสาย โคนันที่ได้โอกาสจึงตีเนียนว่าพี่ชินิจิโทรมาและบอกว่าเดี๋ยวพี่ชินิจิจะโทรหาพี่เรียวโกะเองรันที่โมโหจึงคิดจะไปที่บ้านของเรียวโกะเพื่อไปหาชินิจิ ซึ่งรันก็ส่งสายตาพิฆาตบังคับให้โคนันไปด้วย ตัดภาพมาที่ห้องของเรียวโกะซึ่งโคนันได้สังเกตเห็นรอยกุญแจที่มีการงัดแงะเต็มไปหมด และในตู้รองเท้าก็มีแต่รองเท้าของผู้ชายกับเด็กเท่านั้นซึ่งไม่มีรองเท้าของผู้หญิงเลย ซึ่งโคนันที่มาสำรวจบ้านก็ได้มาที่ห้องที่เขียนป้ายว่ามาโมรุซึ่งห้องนั้นเองเละเทะและถูกรื้อค้นซึ่งมาโมรุก็คือเด็กคนนี้และคนข้างๆก็คือฮิเดะที่เป็นนักบอลของทีมชาติซึ่งเป็นพี่ของมาโมรุและโคนันก็รู้ว่าเรียวโกะไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ขณะที่เรียวโกะดูบอลถ่ายทอดสดนั้นซึ่งฮิเดะก็เล่นดูไม่เข้าฟอร์มและยิงประตูพลาดหลายรอบมากโคนันที่คิดได้จึงใช้โทรศัพท์กล่องข้าวที่เป็นไอเทมใหม่และเปลี่ยนเสียงเป็นชินิจิและโทรหาเรียวโกะและบอกว่านี่คือการลักพาตัวใช่ไหมซึ่งคนที่ถูกลักพาตัวก็คือมาโมรุเป้าหมายก็คือต้องการให้ฮิเดะล้มบอลให้ทีมแพ้ และที่ต้องอ้างว่าเป็นแฟนของชินิจิเพื่อหาทางติดต่อกับชินิจิเพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งรันที่เห็นเรียวโกะคุยกับชินิจิก็โมโหหนัก และแย่งโทรศัพท์ไปและตะโกนถามว่าชินิจิอยู่ที่ไหน ซึ่งรันก็ได้ยินเสียงสะท้อนของตัวเองในโทรศัพท์ รันจึงตามหาชินิจิให้ทั่วบ้าน ขณะที่โคนันออกจากห้องน้ำทีมของฮิเดะก็ทำประตูได้ ซึ่งคนร้ายก็ส่งแฟลชมา บอกว่าแกทำผิดสัญญา อย่าหวังว่าจะเจอน้องแกอีกเลย ซึ่งโคนันที่หาหลักฐานก็ได้บังเอิญมาเจอเกมของมาโมรุ เมื่อโคนันเข้าไปในเกมก็พบว่ามาโมรุมีคนเล่นเกมด้วยอีกหนึ่งคน ที่ชื่อนาโอกิ ซึ่งนาโอกิก็คือนักบอลทีมเดียวกับฮิเดะที่บาดเจ็บและลงแข่งไม่ได้ เมื่อรวมข้อมูลแล้วจึงรู้ว่าคนที่จับตัวมาโมรุก็คือนาโอกิ โคนันเลยโทรหาเรียวโกะและบอกทุกอย่าง และแล้วรันก็รู้ว่าชินิจิอยู่ในห้องน้ำและบังคับให้ชินิจิออกมา ขณะที่รันกำลังใช้คาราเต้เพื่อพังประตู ชินิจิก็ได้บอกว่ามีอะไรอยากจะบอกรันทางโทรศัพท์ ขณะที่รันกำลังจะไปเอาโทรศัพท์ โคนันก็ได้วิ่งหนีออกจากห้องน้ำและแกล้งล้มและบอกว่าพี่ชินิจิได้วิ่งชนและหนีไปแล้ว ซึ่งเรียวโกะที่คิดว่าชินิจิอาจไปบ้านของนาโอกิรันจึงบังคับให้เรียวโกะพาไป เมื่อมาถึงห้องของนาโอกิ นาโอกิจึงปฏิเสธให้พวกเรียวโกะเข้าไป รันที่รำคาญและหงุดหงิดจึงใช้คาราเต้พังประตูจนประตูพังทับนาโอกิจนสลบไป และก็เจอมาโมรุที่นั่งเล่นเกมอยู่ ซึ่งเรียวโกะก็ได้โทรบอกฮิเดะว่ามาโมรุปลอดภัยแล้ว ซึ่งฮิเดะก็รู้ว่าน้องปลอดภัยก็ได้เล่นบอลแบบดีขึ้น ซึ่งนาโอกิก็ได้บอกเหตุผลที่เขาทำ เขานั้นมีฝีมือการเล่นบอลพอๆกับฮิเดะและทั้งค่าตัวและชื่อเสียงกับสู้ฮิเดะไม่ได้เลย และเขาก็เป็นเพื่อนกับฮิเดะตั้งแต่สมัยมัธยม และที่เขาบาดเจ็บที่ขาก็เป็นเพราะการพลาดตอนซ้อมแข่ง ซึ่งโดนฮิเดะเตะที่ขาทำให้เขาลงแข่งไม่ได้เป็นเวลาสามเดือน ซึ่งนาโอกิก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรมาโมรุกะแค่ว่าเมื่อจบการแข่งขันก็ส่งมาโมรุกลับบ้าน และแล้วเมื่อจบการแข่งขันทีมของฮิเดะก็ชนะ ซึ่งนักข่าวก็ได้มาสัมภาษณ์ฮิเดะ ฮิเดะก็ได้บอกว่าชัยชนะครั้งนี้อยากมอบให้กับมาโมรุและนาโอกิ ซึ่งนาโอกิเป็นทั้งเพื่อนและคู่แข่งของเขา ถ้าการแข่งครั้งนี้มีเขาอยู่ด้วย ทีมคงทำแต้มได้มากกว่านี้ ขอให้นาโอกิหายไวๆ ซึ่งนาโอกิที่ได้ฟังก็ร้องไห้ออกมาและสำนึกผิด ขณะที่ซึ้งๆกันอยู่ รันก็ได้มาหานาโอกิและกระชากคอ และบอกว่า ชินิจิอยู่ที่ไหน ซึ่งรันก็ลองโทรหาชินิจิ แต่โทรศัพท์นั้นกลับดังที่โคนัน โคนันเลยวิ่งหนีก่อนที่รันจะรู้ตัว แต่รันที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็ได้วิ่งตาม และแล้วด็อกเตอร์ก็มาพอดี โคนันเลยยืนบนอิฐ และใช้ไฟหน้ารถเพื่อเป็นเงาให้เหมือนกับชินิจิ และใช้เครื่องเปลี่ยนเสียงเพื่อเลียนแบบเสียงชินิจิ และบอกคำพูดซึ้งๆกับรัน และโคนันก็รีบวิ่งขึ้นรถด็อกเตอร์ แต่เมื่อรันเดินมากลับไม่เห็นชินิจิแล้ว และด็อกเตอร์ก็ได้บอกว่า ชินิจิหน้าแดงและวิ่งไปทางนั้นแล้ว ตัดภาพมาที่เรียวโกะที่ต้องมาอธิบายว่าเธอไม่ได้เป็นแฟนกับชินิจิถึงสามวันสามคืน ตัดมาที่เรือลำหนึ่ง ซึ่งโมริ รันและโคนันก็ได้เดินทางมาเกาะแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในจดหมายลึกลับ ที่มีค่าจ้างถึง ห้าแสน เยนให้โมริ และต้องให้โมริมาที่นี่ให้ได้ คนส่งชื่ออาโซเคนจิ แต่เมื่อโมริมาถึงเกาะก็ได้เข้าไปในศูนย์ราชการแห่งหนึ่ง และถามถึงคนชื่ออาโซเคนจิ ทุกคนที่ได้ยินชื่อถึงกับตกใจ เพราะอาโซเคนจิตายไปแล้วเมื่อ สิบสอง ปีก่อน ซึ่งอาโซเป็นนักเปียโนที่มีชื่อเสียงของเกาะนี้ อาโซเคนจิก็ได้ขังตัวเองกับภรรยาและลูกสาว แล้วก็ใช้มีดฆ่าภรรยาและลูกสาว แล้วก็จุดไฟเผาบ้าน และอาโซเคนจิก็ได้เล่นเปียโนท่ามกลางกองไฟจนกระทั่งเขาตาย เพลงที่เขาเล่นก็คือเพลงแสงจันทร์ของปีโธเฟน ตัดภาพมาที่โมริที่คิดว่าเป็นการแกล้งของคนอื่น แต่โคนันก็บอกว่าคนส่งจดหมายต้องการให้ลุงโมริสืบเรื่องราวของอาโซเคนจิที่ตายไปแน่ๆเลย ถึงได้โอนเงิน ห้าแสน เยนมาให้ลุงโมริ ขณะที่พวกลุงโมริไปหาผู้ว่าที่เคยเป็นเพื่อนของอาโซก็ได้เจอกับคุณหมอที่ชื่อนารุมิและได้บอกทางไปหอประชุม และแล้วโมริก็มาถึงหอประชุมที่ผู้ว่าอยู่ และก็ได้เดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งทั้งห้องนั้นมีแค่เปียโนวางอยู่หลังเดียว และแล้วขณะที่รันกำลังไปเล่นเปียโน ซึ่งเลขาของผู้ว่าก็ได้มาห้ามไว้และบอกว่าอย่าแตะต้องเปียโนเด็ดขาด ซึ่งเป็นเปียโนของอาโซเคนจิที่ใช้ในการแสดงในวันที่เขาตาย และเปียโนตัวนี้ยังเป็นเปียโนต้องคำสาป ซึ่งผู้ว่าคนก่อนก็ตายด้วยคำสาปของเปียโน ตัดภาพมาในคืนที่อดีตผู้ว่าตาย ก็มีเสียงเปียโนดังขึ้นในห้อง ซึ่งเป็นเพลงแสงจันทร์ เมื่อเข้าไปดูว่าใครเล่นก็พบศพของผู้ว่าคนเก่าที่นอนตายตรงเปียโน โดยอาการหัวใจวาย หลังจากนั้นเปียโนตัวนี้ก็ถูกเรียกว่าเปียโนต้องคำสาป และแล้วหมอนารุมิก็มากับชายคนหนึ่งที่ชื่อชิมิสึที่มาวันนี้ก็เพื่อร่วมพิธีวันครบรอบวันตายของผู้ว่าคนเก่านั่นเอง ขณะที่พวกโมริกำลังรอจนกว่าวิธีงานจะเสร็จ และแล้วในพิธีก็มีเสียงเปียโนดังขึ้นด้วยเพลงแสงจันทร์ ทุกคนในงานก็ตกใจและรีบวิ่งไปดูที่เปียโนก็พบว่าคุณคาวาชิมิที่เป็นตัวแทนในการเลือกตั้งก็ได้ตายบนเปียโน ซึ่งเสียงเปียโนก็มาจากเทปนั่นเอง ซึ่งหมอนารุมิที่ชันสูตรศพก็รู้ว่าผู้ตายตายมากว่า สามสิบ นาที เพราะขาดอากาศหายใจ ซึ่งผู้ตายน่าจะถูกจับกดทะเลที่อยู่ใกล้ๆจนตาย และพามาในห้องแห่งนี้ ซึ่งโมริก็คิดว่าคนร้ายต้องอยู่ในคนที่ร่วมพิธีแห่งนี้แน่นอน เพราะประตูทางเข้าออกโมริที่รอพิธีเลิกก็ได้นั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้น และไม่มีใครออกไปจากที่นี่แน่นอน และแล้วคิชิโมโตะที่เหมือนกลัวอะไรบางอย่างก็รีบวิ่งออกไป ซึ่งเมื่อก่อนเขาเป็นคนเสเพ แล้วตั้งแต่ผู้ว่าคนก่อนตายไปเขาเก็บตัวอยู่แต่ในห้องเหมือนคนกลัวอะไรบางอย่างและแล้วโมริก็ให้ทุกคนกลับบ้านไปก่อนเพราะดึกมากและค่อยสืบหาหลักฐานจากวันพรุ่งนี้ขณะที่โมริกำลังไปที่พักโคนันก็บอกกับโมริเกี่ยวกับจดหมายที่ส่งมาว่ามันเป็นคำใบ้ว่าจะมีคนตายอีกโมริจึงรีบไปหาหลักฐานต่อที่หอประชุมขณะที่รันร้องเล่นเพลงแสงจันทร์ตามโน้ตที่อยู่บนเปียโนก็ได้รู้ว่าโน้ตบางตัวนั้นมันเพี้ยนไป และโคนันก็สงสัยว่าทำไมเปียโนที่ไม่มีใครใช้มาเลยตลอด สิบสอง ปีทำไมเสียงมันกลับดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วแล้วหมอนารุมิก็เข้าเอาอาหารมาให้พวกโมริกินซึ่งทำให้รู้ว่าหมอนารุมิเป็นคนโตเกียวที่มาเป็นหมอที่นี่ได้สองปีแล้วและได้เล่าว่าสภาพศพของผู้ว่าคนเก่านั้นดูเหมือนตกใจอะไรบางอย่างและก็หัวใจวายตายและแล้วโมริและโคนันก็เห็นคนที่อยู่ตรงหน้าต่างพอดีโมริและโคนันจึงรีบวิ่งตามไปแต่มันก็ไม่ทันและแล้วสารวัตรโคเล็กก็มาถึงในตอนเช้าโมริจึงไปสืบสวนกับสารวัตรและต้องสอบปากคำของผู้ต้องหาถึง สามสิบแปด คนที่ร่วมงานซึ่งหมอนารุมิที่ยังไม่ได้นอนก็ขอตัวไปล้างหน้าก่อน ซึ่งเหลือผู้ต้องสงสัยสืบสวนอีกไม่กี่คน ขณะที่โคนันเห็นคุณคิชิโมโตะที่สอบสวนไปแล้วแต่เขายังไม่กลับโคนันจึงตามไป และแล้วเพลงแสงจันทร์ก็ได้ดังขึ้นในห้องกระจายเสียงและโคนันก็เห็นคุณคิชิโมโตะที่ตกใจอะไรบางอย่างซึ่งนั่นก็คือผู้ว่าคนปัจจุบันที่โดนมีดแทงตายคาห้องกระจายเสียงซึ่งหน่วยชันสูตรก็ได้กลับไปหมดแล้วพร้อมกับศพผู้ตายคนแรกจึงทำให้หมอนารุมิชันสูตรศพของผู้ตายในครั้งนี้ และเธอก็ได้บอกว่าเขาตายเมื่อ สามถึงห้า นาทีที่แล้วซึ่งเสียงเปียโนก็คือเสียงเทปที่อัดไว้ และข้างๆตัวผู้ตายก็คือโน้ตเพลงแสงจันทร์ซึ่งเป็นสิ่งที่คนร้ายจงใจเขียนทิ้งไว้ซึ่งเขียนไว้ด้วยเลือดทำให้สรุปได้ว่าผู้ต้องสงสัยต้องอยู่ที่นี่และเหลือแค่นิชิโมโตะที่พบศพนารุมิที่เป็นหมออาราตะที่เป็นเลขาของผู้ตายเลโกะที่เป็นลูกสาวมุราสวะผู้มั่นของลูกสาวของผู้ตายและคุณชิมิสึผู้สมัครเลือกตั้งคนต่อไปซึ่งคุณหมอกับเลโกะที่มีหลักฐานว่าในช่วงเวลาเกิดเหตุมีพยานยืนยันตัวตนของพวกเธอได้ทำให้รอดพ้นจากผู้ต้องสงสัยซึ่งโคนันก็เอาโน้ตเพลงทั้งสองกับคดีแรกคดีที่หนึ่งมาแปลคดีแรกแปลได้ว่าคงรู้แล้วสินะคนที่ต้องตายก็คือแกนั่นแหละและตัวโน้ตที่สองที่เขียนด้วยเลือดในคดีที่สองก็เขียนว่าความแค้นในกองเพลิงจะถูกชำระล้างที่นี่ซึ่งทุกคนต่างบอกว่าต้องเป็นอาโซเคนจิที่ยังไม่ตายแน่ๆ และแล้วตำรวจของเมืองนี้ก็ได้บอกว่าอาโซเคนจินั้นตายไปแล้วถูกเผาจนเหลือแต่กระดูกแต่เหลือก็เพียงแต่โน้ตเพลงที่เก็บไว้ในตู้เซฟที่รอดมาได้โมริและสารวัตรจึงรีบให้ตำรวจท้องถิ่นไปเอาโน้ตเพลงเมื่อ สิบสอง ปีก่อนมาซึ่งโคนันก็ได้วิ่งตามไปด้วยซึ่งตำรวจก็ได้เล่าว่าในวันเกิดเหตุที่อาโซเผาตัวเองนั้น ก็มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งสี่คน ก็คือผู้ตายทั้งสามคนที่ตายไปนั่นเอง ซึ่งก็เหลือชิมิโมโตะคนเดียว ซึ่งทุกคนรวมไปถึงอาโซทุกคนเป็นเพื่อนกันสมัยเด็ก เมื่อมาถึงก็เจอกุญแจที่เปิดห้องเก็บเอกสาร แต่รันก็วิ่งมาบอกว่า ทุกคนนั้นกลับบ้านไปหมดแล้ว เพราะคิดว่าจะไม่มีการตายเกิดขึ้น แต่โคนันกลับสงสัยว่า เพลงแสงจันทร์นั้นปกติมีถึงสามท่อน แต่ในคดีแรกกับคดีที่สองกลับใช้ไปแค่สองท่อนเท่านั้น โคนันเลยไปที่หอประชุม และแล้วโคนันก็บังเอิญได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องเปียโน โคนันเลยเข้าไปดู และเห็นว่ามีคนอยู่ในนั้น และโคนันก็ได้พุ่งหน้าต่างนี้ไป และได้พบมุราสวะที่ถูกทำร้ายจนสลบอยู่ ซึ่งมุราสวะที่สลบอยู่และข้างๆเขาก็มีที่เทียบเสียงเปียโน และแล้วรันก็ได้กรีดและพบว่าคุณนิชิโมโตะนั้นตายอยู่ในห้องเก็บเอกสารของเปียโนเมื่อ สิบสอง ปีก่อน ซึ่งผูกคอตาย และก็มีจดหมายลาตาย ซึ่งโคนันก็คิดว่านี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายแน่นอน จากนั้นโคนันเลยสำรวจเปียโนก็พบว่ามีช่องลับอยู่ และก็มีผงอะไรบางอย่าง ซึ่งโคนันก็รู้ว่านั่นคือยาเสพติด แต่แล้วภาพถ่ายของคดีที่สองก็ได้มาถึง โคนันก็ได้ไปดูกับพบว่ามีแสงสีแดงที่อยู่ในรูป และแล้วเลขาอาราตะก็ได้ขออนุญาตสารวัตรไปซื้อน้ำ โคนันก็เลยตามไปและบอกเขาว่ามีผงอะไรขาวๆติดอยู่ที่แขนเสื้อ อาราตะก็ดูตกใจมากๆ และแล้วโคนันก็ได้ดูโน้ตเพลงเมื่อ สิบสอง ปีก่อน และเขารู้ว่า อาโซเคนจินั้นมีลูกชายอีกหนึ่งคนชื่ออาโซเซจิ โคนันที่เหมือนจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้วิ่งไปบนห้องกระจายเสียง และทำให้รู้แผนของคนร้าย และรู้ว่าคนร้ายคือใคร โมริที่ตามโคนันมา ก็โดนโคนันยิงยาสลบจนสลบไป และแล้วก็ได้อธิบายคดีในห้องกระจายเสียง และบอกว่าคนที่ทำร้ายคุณมุราสวะและหนีพุ่งออกไปทางกระจกก็คือคุณอาราตะ และหลักฐานก็คือแผลที่มือซ้ายก็คือแผลที่โดนกระจกบาด ซึ่งเขามาติดต่อซื้อขายยาเสพติด โดยใช้เปียโนในการส่งมอบยาเสพติดกับผู้ว่า ซึ่งอาราตะก็เป็นคนแต่งเรื่องเปียโนต้องคำสาปเพื่อให้ชาวบ้านกลัว และไม่มาเข้าใกล้และรบกวนเขาในการแลกเปลี่ยนยาเสพติด ที่เขาทำร้ายคุณมุราสวะก็เพราะคุณมุราสวะมาพบตอนที่เขาแอบเอายาเสพติดที่เหลือออกไป แต่อาราตะก็ไม่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมทั้งสามคดีแน่นอน ซึ่งคุณมุราสวะที่สลบไปก็ไม่ใช่คนร้ายด้วย ผู้ต้องสงสัยก็เหลือแค่ชิมิสึ แต่โมริก็บอกว่าไม่ใช่เขาเหมือนกัน และโมริก็ย้อนไปในคดีที่สอง และบอกว่าผู้ตายไม่ได้ตายภายใน สามถึงห้า นาทีที่แล้ว แต่ผู้ตายตายมากกว่า สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วซึ่งที่ภาพถ่ายที่เป็นจุดสีแดงๆ แต่ภาพอื่นนั้นกลับไม่มี นั่นก็แปลว่าคนร้ายต้องเป็นคนถอดออกไป เพื่อไม่ให้คนอื่นมาพบใช่แล้วคนที่มีโอกาสเข้าใกล้ศพและชันสูตรศพให้เวลาคลาดเคลื่อนไปก็คือคุณหมอนารุมิซึ่งในคดีแรกที่ต้องลากศพกลับมาที่ห้องเปียโนก็เพราะอยากให้หน่วยชันสูตรศพพาศพกลับไปที่โตเกียวเพื่อชันสูตรให้แน่ใจทำให้ในเกาะแห่งนี้ไม่มีหน่วยชันสูตรเพื่อให้หมอนารุมิมีโอกาสได้ชันสูตรศพและสร้างเวลาการตายที่ผิดพลาดและแรงจูงใจก็คือคดีเมื่อ สิบสอง ปีก่อนของคุณอาโซเคนจิซึ่งคุณอาโซนั้นไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่กลับถูกเพื่อนทั้งสี่คนฆ่าพวกเขาจะใช้การแสดงดนตรีของคุณอาโซในที่ต่างๆในการซื้อขายยาเสพติดแต่คุณอาโซซึ่งไม่อยากทำพวกเขาก็เลยฆ่าคุณอาโซเพื่อปิดปากและเผาบ้านและจัดฉากว่าฆ่าตัวตายซึ่งโน้ตเพลงเมื่อ สิบสอง ปีก่อนก็คือหลักฐานที่คุณอาโซนั้นเขียนไว้และเล่าเรื่องเกี่ยวกับเขาทั้งหมดซึ่งอาโซนั้นมีลูกชายอีกหนึ่งคนที่เข้าโรงพยาบาลที่โตเกียวเขาชื่อเซจิซึ่งหมอนารุมิตัวจริงก็คืออาโซเซจิที่เป็นลูกชายของอาโซเคนจินั่นเองซึ่งแต่งตัวเป็นผู้หญิงและแล้วหมอนารุมิก็ได้หนีออกไปและไปที่ห้องเปียโนของพ่อเขาและเขาก็ได้จุดไฟเผาที่นี่แต่แล้วคนนั้นที่ตามมาก็ได้วิ่งเข้ามาพร้อมกับโน้ตเพลงและบอกว่ามีข้อความส่งถึงเซจิด้วยซึ่งขอให้เซจิใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ซึ่งเซจิก็บอกว่าถ้าเขาได้เห็นโน้ตนี้ก่อนเขาอาจจะไม่ต้องทำเรื่องแบบนี้และบอกว่าเขารู้เรื่องนี้มาจากผู้ว่าคนก่อนที่ตายไปผู้ว่าคนก่อนที่รู้ว่าเซจิคือลูกชายของอาโซก็ได้เกิดอาการกลัวและสารภาพทุกอย่างและเขาก็ได้หัวใจวายตายเซจิจึงได้คิดแผนนี้ขึ้นมาโคนันที่พยายามพาเซจิออกจากที่นี่เซจิที่รู้ว่าไม่รอดแน่ๆเลยอุ้มโคนันและโยนโคนันออกนอกหน้าต่างไปเพื่อให้โคนันไม่โดนไฟคลอกตายที่นี่และเซจิที่จะฆ่าตัวตายก็ได้เล่นเปียโนและตายคากองเพลิงส่วนคุณมุราซาวะที่ฟื้นขึ้นมาก็ได้บอกว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบอาโซเคนจิตั้งแต่สมัยเด็กทำให้เขาเข้าไปซ่อมเปียโนของอาโซเคนจิหลังนั้นเป็นครั้งคราวให้ใช้งานได้แบบปกติและพวกรันกับโมริก็ได้กลับโตเกียวและก็จบโคนัน อี พี แปดถึงสิบสอง ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดการรับชมใน อี พี ต่อไปแต่วันนี้เราก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ